เป็นปัจจัยสำคัญนะครับ นอกจากการทำคลิป ตัดต่อทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ทุกคนต้องถามหาเหรียญใช่ไหมใช่ คือเอาง่ายๆคือในข้อ4นี่คือเหรียญลด เหรียญถูกระงับ นะครับ แล้วก็ มันเกิดจากอะไรอะนะครับ อันนี้แหละคือผมจะแนะนำให้ฟังว่าเหรียญลด และก็เหรียญหาย แล้วก็ถูกระงับมันคืออะไร นะครับ คือเหรียญมันลดนี่เอาง่ายๆนะข้อหนึ่งละเหรียญมันลดเหรียญลดคือ ทุกวันที่28ของทุกเดือนน่ะ เขาก็จะตัดใช่ไหมเขาจะตัดยอด นะครับ คือบางครั้งคือมันยังไม่ตัดหมดแล้วทีนี้คือมันยังไม่ตัดให้เราไงมันก็จะลด อยู่ประมาณนี้แต่ถามว่าเหรียญมันไม่ได้ไปไหนนะมันอยู่ในนั้นแหละ นะครับถ้าเป็นมือเก่าเนี่ยเขาจะรู้เลยว่า โอเคละเหรียญมันลดเป็นเรื่องปกติ เซนหนึ่ง2 เซนนะครับมันขึ้นอยู่การเข้าถึงพอการเข้าถึงมันเพิ่มขึ้นมันก็เพิ่มขึ้นเห็นเปอร์เซ็นต์ไหมครับสีเขียวๆนะ แต่พอการเข้าถึงมันน้อยมันก็จะลดไปอีก แต่เหรียญมันไม่ไปไหนมันอยู่ในระบบมัน แต่ก็เหรียญที่มันยังอยู่เหมือนเดิมมันไม่ได้ไหนคือมันตัดไปแล้วไงแต่ยังไม่ตัดระบบที่8นะครับเพราะคือมันมีแค่นี้มันมีอะไรมากคือมือใหม่บางคนคือยังไม่เข้าใจแต่มือเก่าเขาเข้าใจแล้วนะครับมาดูที่เหรียญถูกระงับ คือบางคนคือเอาเข้าใจแหละคือมือเก่าเนี่ยเข้าใจแล้วแต่มือใหม่คือเหรียญระงับคือเอาไม่ถึง100อ่ะ ไม่ถึง100ก็ถูกระงับแค่นั้นเองยังตอบได้ เอ้าแล้วก็ทำไมเหรียญคือมัน700 800ทำไมถูกระงับล่ะ ถูกระงับคือเราไปเปลี่ยนอ่ะอย่างเช่นคือเราไปเปลี่ยน อัปเดตอ่ะ บางคนไปอัปเดตเลขบัญชี คือมันจะเด้งคือมันจะเตือนเลยนะว่าคุณไปแก้ไขเลขบัญชีอ่ะ มันจะฟ้องขึ้นมาเลยว่า นะครับคือมีการแก้ไขอ่ะมันจะหยุดไว้ก่อนนะ สังเกตไหมสมมุติว่าโอนวันที่23เนี่ย นะครับคุณเข้าไปแก้ไขเลขบัญชีนะสมมุติ ก่อน23นะ พอเขาไปแก้ไขปุ๊บระบบมัน error คุณทำอะไรอ่ะ ประมาณนี้มันเลยหยุดค้างไว้ก่อน อันนี้ใน2กรณีแค่นั้นเองนะเพื่อนๆเหรียญลดกับถูกระงับแค่นั้นเองนะครับ ในกรณีนี้ถ้าครบ100บ้างทำไม100ทำไมมันแก้มันยังไม่โอนแสดงว่าคุณต้องไปแก้เลขบัญชีนะครับคือผมแนะนำเลยว่าถ้าเราจะเปลี่ยนเลขบัญชี นะถ้าเราจะเปลี่ยนเลขบัญชีเนี่ย นะครับคือเอาง่ายๆคือเขาบอกว่าก่อน10วันนะ คือวันไหนนะครับคือวันที่23นะก่อน22 23นะครับนับถอยหลังไปอีก10วันเอาง่ายๆคือคุณมีนะคุณถ้าคุณจะเปลี่ยนคุณนับไปเลยคือ25 25ถึงวันที่10อยู่ระหว่างนี้คุณเปลี่ยนได้ แค่นั้นเองนะครับแต่ถ้าหลังจากนั้นคือคุณรอไปเลยเขาจะยกยอดไปเดือนหน้าแน่นอนนะครับอันนี้คือเหรียญลดเป็นเรื่องปกติ